อืม กัดแล้ว อืม อืม ตีไม่ถึงพันลูกปลา ไป จุดกำลังเกิด มาไม่ถึง พันลูกปลาใหญ่มาก กัดแล้วอุ้ยหลุด โอ้โหหลุดได้ไงวะเนี่ย เหมือนจะใหญ่นะครับจริงด้วย เซ็งเลย ครับครับอยู่วะ อยู่ โอ้โห อย่าบอกว่าตัวเดิมอ่ะ เป็นไปได้ไง อืม ใช่ตัวเดิมเหรอ ตัวเดิมมันกัดมันก็โดนนะ วิ่งนะเขาน่าจะคนละตัวนะครับ โอ้โหใหญ่ ใหญ่นะครับ อือหือ อันนี้น่าจะน่าจะน่าจะไซส์ ไซส์โลเหรอครับ จัดกล้องไปมาปลาหลุดอีก อุ้ย อุ้ย นี่ฮามึงเอ้ยมาทางนี้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหลุดนะ gripper ก็แพงนะครับ แต่ขี้ปลาไม่ได้เรื่องเลย ใสสวยครับ ไม่รู้ว่าคนละตัวป่ะนะไอตัวเมื่อกี้มันก็ มันกัดนะครับมันกัดแล้วก็วิ่งนะครับเหมือนจะวิ่งหลุดนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะโอ้ย น่าจะโล โลขวาแล้วครับตัวนี้ดูจากสภาพแล้ว น่าจะประมาณมีประมาณถึงโลหนึ่งนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ ก็ไซส์สวยๆนะครับนี่ครับ กัดรถคันวัดนะครับ วัดเป็นติดครับแต่ว่าตัวเมื่อกี้มันหลุดไปเฮ้ยแขน มันไม่ใช่คือมันก็ไม่ใช่ติดทุกตัวครับมันก็มีโอกาสหลุดครับแต่ว่าโอกาสได้ปลาสูงมากครับเหยื่อตัวนี้ เป็นแคระครับ โอเคครับผมของมันต้องมีครับดูดิ ได้ปลาแน่นอนซื้อไปไม่ผิดหวังครับผม ของจริง สุดยอดมากครับผม นั่นนะครับตรงโขดนะครับตรงนั้นน่าโดน ปาบ อืมตีไม่ถึง กะว่าจะตีขึ้นบกนะครับแล้วค่อยลากลง กัดแล้ว อืม อืม กัดแล้ว อืม โดดใช่ไหมโดดใช่ไหม โอ้โหโคตรฉลาดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่ง วิ่งใหญ่ ใหญ่ใหญ่จริง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง ของใหญ่ ใหญ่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  เอาแปะลิ้นก่อน อืม ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย โลควาโลควา กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า ผมรีบเดี๋ยวมันหลุด โอ้ย นี่ครับตีตามกอหญ้าครับ เฮ้ยลุ้นเลยแหละหลุดลอก ลอกเหมือนไม่มีค่าเลย น็อกก็แพง โยนทิ้งซะเลย ใหญ่ครับเนี่ย น่าจะประมาณโล โล โลสองโลสามได้ครับอ้วนตับเลยดิ กำไม่มิดครับ ใหญ่จริงดูดิ แต่มันสั้นยังวะ <laughs> โลโลประมาณโลตีไปโลสองได้เต็มที่ครับตัวเนี้ยใหญ่ นี่ครับ กัดแล้วก็แบบ กัดแล้วก็โดดอะครับ เหมือนมันจะฉลาดฉลาดนะครับแต่ว่าเอาอยู่ครับผม วิ่งด้วยแหละ โอ้โหเม่นนะครับ เม่นผมดูตัวตัวเล็กไปเลยอะเม่นแคระสีเหลืองนะครับบอกแล้ว เอาอยู่ครับผม ใสสวยอีกตัว ก่อนครับหาตีตามกอหญ้านะครับ โอ้หนัก ปวดแขนเลย เรื่องของใหญ่ โอเคผมเม่นแคระ ของมันต้องลองครับผม สุดยอดครับผม